ถ้าพี่วีทำภารกิจที่ผมมอบให้ได้ ผมจะให้ค่าขนมลูกพี่วีที่เกิดมาใหม่10,000
เพื่อลูกของเรา
อุ้ยอุ้ยสู้อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะอะไร
อย่าทำคุณพ่อของน้องวิก
โยนไอ้เหี้ยโยน เล่นมันเฮ้ยอะไรอะไรล็อกไงมึงล็อกไงมึงยาวกูมาละกูฟิก
มันล็อกแล้วเหรอพี่มันล็อกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สว
ยึดขี้
ย
พี่วีลองไปตี dark ให้ดูหน่อยพี่ solo dark โชว์ดิ
กูขอรางวัลเพิ่มด้วยอ่ะกูโซโล่ดักได้เนี่ยมึงให้กูเพิ่ม 3,000
ไปดิไปดิเอาให้ได้ดิไปดิ stream ที่ช่องใจร้าวทุกวันนะครับผมเอาปะล่ะท้าพี่วีเลยปะล่ะเห็นลูกมาพอดีเลย
อะไรวะมึงจะท้าอะไร
ถ้าพี่วีทำภารกิจที่ผมมอบให้ได้ผมจะให้ค่าขนมลูกพี่วีที่เกิดมาใหม่10,000
จริงปะเนี่ยพูดแล้วนะ
ลูกเป็นพยานครับอันนี้พูดจริง
มึงพูดแล้วนะ
เขาเรียกว่าค่าอะไรพี่ค่าทำขวัญไม่ได้ใช่ไม่ใช่เรียกค่าอะไรวะ
เขาเรียกว่าค่าผูกแขนแบบว่าผูกแขนรับขวัญ
ค่ารับขวัญลูกคนที่3รับขวัญลูกวิกตอรี่10,000
แว่นอย่างมึงอะฮะผมดูทรงไม่มีแดกมึงให้กู10,000จริงเหรอวะ
เฮ้ยเห็นงี้ผมรวยนะครับพ่อผมรวยนะครับ <laughs> แต่ภารกิจไม่ง่ายนะภารกิจไม่ง่ายนะ
ภารกิจคิดมายัง
คิดไปแล้วให้พี่วีเล่น carry ตัวอะไรก็ได้ออกดาบสายฟ้า5อันเราชนะให้ได้ด้วย
<laughs> carry ออกดาบสายฟ้า5อันชนะได้เอาไป10,000มึงก็ไม่บอกกูว่ามึงไม่ให้กูอะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเขามั่นว่ะ
มึงเคยชนะหรือเปล่าดาบสายฟ้า5อันเคยปะ
ไม่น้อยอ่ะน้อยพี่ครึ่งหนึ่ง50 50
50 50แต่มันแบบสู้พอสูสีไหม
ไม่เลยมันต้องรอแบบทีมตรงข้ามมาโยนใส่อะ
งั้นกูขอตัวช่วยนิดนึงแล้ว
ทำไมพี่
กูขอเอาเพื่อนรักกูมา
ใครพี่เพื่อนรักใครวะ
ลิงวัดหนัง pjy
เป็นเพื่อนรักกันตอนไหนวะเนี่ยต้องชนะเท่านั้นนะพี่
ต้องชนะใช่ไหมกูแบบสกอร์เท่าไหร่ก็ไม่เป็นไม่เกี่ยวแล้ว
ไม่เป็นไรแต่ก็ต้องแบบไม่ใช่ยืนอยู่บ้านนะ
อ่ะก็ชนะไงมึงพูดมาแล้วแค่ชนะไง
แล้วมันจะชนะได้ยังไง4คน
ก็ออกมากูออกมาอยู่แล้วดาบสายฟ้าก็เกินพอ
เพื่อลูกพี่เพื่อลูกเพื่อลูก
เพื่อลูกของเรา
ไหนทุกคนใครคิดว่าพี่วีจะทำภารกิจสำเร็จพิมพ์1ใครว่าไม่สำเร็จแน่นอนพิมพ์2มา
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามชื่อแบรนด์เนมไอสัตว์ดูดิแก๊งแบรนด์เนม
แต่ว่าอะไรพี่
มึงดูดิชื่อมันแก๊งแบรนด์เนมหมดเลย
อ๋อกุชชี่ชาแนลลิช่าเวอร์ซาเช่แล้วยี่ห้อ2อะไรพี่มาเวลเหรอ
มาวลิกคืออะไรวะ
อะไรซุกี้มาเวลิกเหรอ
ไอ้นั่นหรือเปล่าไอ้นักบินหรือเปล่าเย็ดเคแก๊งแบบแบรนด์เนมจะมาหยุดค่าขนมลูกผม10,000มาดิครับ
น้องวิกรอดูภาพพ่อที่จะเอาเงิน10,000นะลูก
โอ้ยเฮียตัวยังโง่เลย
เอออุ้ยอุ้ยสู้อะไรวะ
เฮ้ยอะไรอะอะไร
อย่าทำคุณพ่อของน้องวิ
โยนไอ้เหี้ยโยน โยนโยน
เล่นมัน
โยนอะไรจ้าโยนเหรอ
ขวาเข้าหนึ่งขวาเข้าหนึ่งขวาเข้าหนึ่งนิกตันแล้วนิกตันแล้ว
เฮ้ยเหมือนฝั่งเฮ้ ยฝั่งตรงข้าม
ได้พอแค่นี้ได้พอแค่นี้
เฮ้ยกูลืมไปกูต้องอ๋อดาบสายฟ้ามันมีคีย์อยู่แล้วนี่หว่า
ใช่แต่นะมีคีย์พี่แต่มันออกคีย์แค่เดียวนะ
ยังถือว่าไม่ผิดใช่ไหม
โอเคได้เหรอ โดนนิดโดน
เฮ้ยตีป้อมเดี๋ยว
ตีป้อมดีกว่าตีป้อมดีกว่าตีป้อมดีกว่า
เฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันไม่เท่าไหร่ป้า10,000ได้ง่ายไปป่ะครับ คอมานะ
อุ้ยเกือบ
เกนอยู่กลาง
เฮ้ย
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ย เฮ้ยประตูมาได้ไงอะ
โยนเกินมึงเล่นไม่หมื่นกูเหรอโหลขอบใจไหมเพื่อนใจเราแพ้ใจเราเสียหมื่นกูบอกมึงแค่นั้นแหละ
นี่คือกูต้องปั่น กูต้องเล้าไอ้ทีมมันเอาจริง
เนี่ยไอ้ไม้มึงรู้ป่ะคือถ้าเป็นคนธรรมดาฝั่งตรงข้ามมันจะไม่ล้วงขนาดนั้นนะ
เอาเหรอ
เออมึงมันน่าล้วงแค่ไหนอะมึงงงไหมมันล้วงทำเหี้ยเมื่อกี้
อยู่ดีแม่งก็พุ่งเข้ามา
เอออยู่ดีพุ่งแบบมึงทนความไอ้นี่ไอ้ไม้ไม่ไหวเลยเหรอ
ไม่เขาแค่อยากฆ่าเพราะชื่อเราพี่ไม่ใช่เพราะอย่างนั้นนี่ก็จะให้กูโดนต่ออย่างเดียวเลย ฮึบ
โอ้เคนอยู่จริงเคนอยู่
เฮ้ยเป็นสวยสัส
เคนล่างนะขวาระวัง
เออ
ระวังเอาขวาระวังเคนเอาขวา
เคนมวยอยู่ขวาเอาขวาเอาขวาพี่บีฆ่าเลยพี่เพื่อลูกพี่โก้
เฮ้ย
4-1ลุมโอเมน
ไหวเปล่ามึงอะมาดิมึงไปเรียกไอ้เคนหมวยมา
เดี๋ยวนะ
เฮ้ยเหี้ยไปตายวะ
แต่จริงๆหน้าสายฟ้าก็ไม่ได้แย่นะ
ไอ้หนึ่งสวย
จริงป่ะพี่ดีป่ะ
เออจริงยิงเร็วด้วย เฮ้ยวิทมาก็ดีนะเนี่ยไล่ได้ด้วยดู
เออ จริงผมควรจะโยนด้วยทุกคนแต่มันด้วยความที่เหมือนแบบเหมือนสู้เพื่อแบบสู้เพื่อหลานอะไรเงี้ย
เอออย่าพูดหลานลูกเลย
ใจบริสุทธิ์ใจบริสุทธิ์
ลูกเลยเหรอ
เออไข่มึงอะ
ไม่ใช่
ถ้าสมมติลูกกูหน้าเหมือนมึงนี่เป็นไงวะ
อันนี้แปลกแปลกกว่านะ
อันนี้แปลกเลยอะ
อันนี้
เลิกเอา
แปลกกว่านั้น
แปลกเลยนะแปลกเลยนะ
มันซับซ้อนขึ้นใช่ไหม
ใช่มันจะ complicated แบบสุด
เมียพี่ก็จะไม่ปล่อยพี่เจอผมเลยนะผมสู้เพื่อลูกครับ
อะไรอะ
เฮ้ย
อะไรครับ
ช่วยด้วย
เอ๊ะมึงทำแม่เลี้ยงได้ไง
แม่เลี้ยง
แต่เอาจริงนะยิงเร็วนะแต่ไม่แรงขึ้นเลยอะ
ก็มันไม่มี damage พี่มันจะแรง
มันไม่แรงขึ้นเลยอะจังหวะเนี้ยกูต้องแรงแล้วอะ
damage มันบวก0นะพี่ดาวสายฟ้า
อ้าวจริงเหรอมันศูนย์เลยเหรอ
เออ
เหมือนสลิกสติงเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ยจริงปะเนี่ยมันทุเรศขนาดนั้นเลยเหรอ
<laughs> ไอเทมแม่งโคตรโง่ไอ้ลูกเพจก็ชอบไปกูออกจังไอ้สัส
เอาดีๆเอาดีๆกูนึกว่ามันมี damage ประมาณ60
ๆจริงเหรอลืมแล้วอ่ะ
ไม่มีพี่ไม่มีถ้ามี
นี่เลยเหมือนสลิปสติง
60แม่งเก่งแล้ว
เอ้ามันไม่มีเหมือนสลิกอันนี้จริงจังเลยนะเว้ย
เอาพี่ก็อ่านดิ
เออไม่มีจริงว่ะเอ้าแล้วที่มึงออกคือมึงเฮี้ยมาตลอดเลยดิ แบบเวลาเล่นกับเพื่อนอ่ะคือแบบว่าจังหวะนี้ต้องดาบสายฟ้าแล้วคือมึงอันนั้นคือความเฮี้ยล้วน
ไม่มันก็มีข้อดีของมัน
ๆเอาแล้วมันไม่มีพลังโจมตีมันเหลือเฮี้ยอะไรดีเนี่ย
เอาก็สายฟ้าออกมาไง
ความเท่ไงพี่
เออ
เฮ้ยจริงพี่นึกว่ามันมีพลังโจมตีมาตลอดที่พี่เคยเล่นแบบกล้าแล้วออกอ่ะกูรู้งี้กูไม่โง่ออกเลยนะ
เออ
ก็เหมือนพี่ซื้อ skin ทำไมเท่ปะก็เหตุผลเดียวกัน
เฮ้ยโคตรแย่กูว่าทำไมมันน่าจะแรงขึ้นนิดนึง
เพิ่งเคยเล่นเกมมัน
เฮ้ยเฮ้ยฝั่งตรงข้ามมันอยากให้กูได้ตังค์ว่ะ
เออว่ะ
โอ้
เฮ้ยพี่ไปจ้างมาปะเนี่ยพี่มีจ้างมาปะเนี่ย ดูพี่ตีโอเวน
เฮ้ยมันก็มีอยู่นะ
เฮ้ยแรงอยู่เนี่ยแรงนะเฮ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยนิกไอ้เหี้ย มึงยังรักกูอีก
ไอ้เหี้ยชงขนาดนี้ไอ้เหี้ยกด execute
มึงชงน้ำพี่เลยวะกูนึกว่าแบบจะเข้าไปแทงให้
เฮ้ยไหนพี่บีลองไปตี dark ให้ดูหน่อยพี่ solo dark โชว์ดิ
กูขอรางวัลเพิ่มด้วยอ่ะกูโซโล่ดักได้เนี่ยมึงให้กูเพิ่ม 3,000
อ่ะไปดิไปดิเอาให้ได้ดิไปดิ
อ่ะนะแบบไม่ต้องมีใครยุ่งนะ
เอ อไม่ได้ใครเยอะถ้าพี่โซโล่ได้เอาเลย
เดี๋ยวกูไล่โอเมนก่อน
โอ้โหไล่โอเพนด้วยเก่งเกินพระคุณ
เฮ้ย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 อะไรร้องไงมึงร้องไงกูยาวกูมาละกูฟิกดู
มันล็อกแล้วเหรอพี่มันล็อกแล้วเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
สว
ยัดเข้
ย
มันเร็วนะ
อ่ะไหนโซโล่ดิโซโล่ดิโซโล่ดิ
อ่ะไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่งไม่ต้องยุ่ง
โอเคโอเคโอเค
เฮ้ย 3,000 นะเอาได้นะเนี่ย อ่ะกูว่ากูได้
เอาดิเอาดิเอาดิเฮ้ยเหี้ยมันตีรัวจังวะเฮ้ยเดี๋ยว นี่พลังดาบสายฟ้าอย่างนั้นเหรอ
แล้วมึงตั้งนานไม่กดแล้ว
ไอ้เหี้ย stream ดับเลยเหี้ย
ไอ้เชี่ยกำลังลุ้นเลยคือมันมีสิทธิ์ไง
ไอ้เหี้ยอย่างฮาไอ้เหี้ยไม่เกี่ยวจบถือว่าไม่ได้ไอ้เหี้ยโคตรฮาไอ้ตอนเมื่อกี้ฮา
ไอ้เหี้ย
ผมท้าเพิ่มถ้าพี่วีโซโล่ก็ได้ผมให้เพิ่มเลย 30,000
ของกูออกดูเลือดกูยังสู้ไม่ได้เลย
ไอ้ดาบสายฟ้ามันดูดเลือดปะวะ
ไม่ดูพี่ไม่ดูเหี้ยเลยยี่เท่นะเท่นะครับเท่นะครับ
เฮ้ยสวย
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวอันตีกู
เฮ้ยเอาหมดเอาหมดโอ้ยเชี่ยต้องวิ่งแล้ววิ่งแล้วนี่ก็วิ่งแล้ว
เชี่ย นิดเดียวเอง
พี่วีชิบหายแล้วพี่ชิบหายแล้วชิบหายจริงชิบหายจริง
อ๋อไม่เป็นไร อันนี้เกียร์เลย
เฮ้ยพี่แบทแมนมา
เฮ้ยลืมตั้งค่ายิงตัวบางเหรอวะ
เฮ้ยพี่โอเมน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 
กลับมาเคลียร์ดักเลยอ่ะ
เคลียร์ดักเคลียร์เคลียร์เคลียร์เออเคลียร์ดักเลย
กลับมาตีกันกลับมาตีกัน
เฮ้ยจะตาย หนึ่ง เฮ้ย
ตายซะเลยอีดอก
กูได้เฉยเลยเนี่ยกูจะจำไว้เลยมันไม่มีพลังโจมตีโคตรทุเรศ เฮ้ยแมท
ได้
ไอ้ผัดดีนะ
แม่ตายแม่ตาย
ฟิกมา โอ้โหหลบอะไรหลบยังไงเนี่ย โอ้โหทุกมุมไป
พี่สายขี่มาขี่มาขี่มา
แต่น่าต้องมาใช้พลัง
เฮ้ยมาอยู่ข้างหน้า
เรียก เอ๊ะ
เออ
เดี๋ยวทำเว็บไซต์ให้เดี๋ยวทำเองไปอยู่เพื่อน
เฮ้ยมันไอซิปมันจะเล่นกิ้งเข้าเว้ย
ไปอยู่เพื่อน เอาเหรอ
เออมันเล่นกิ้งเข้า
เฮ้ยเรียนนี้ครึ่งหลอดนะ
เดี๋ยวผม
ระวังแบทนะพี่
เฮ้ยอะไรอะ
เฮ้ยไปดิต้องไปแล้วเนี่ยต้องไปแล้ว
โอ้ไอ้เหี้ยดาบสายฟ้าไม่ดูดเลือดด้วยปะเนี่ย
ไม่ดูดพี่มันจะดูดจากไหนล่ะ
มันมีประโยชน์คุยเลยเนี่ยยิงไอ้นิก
เฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนยังไม่รวมนะขอทำเว็บล้างให้อยู่
โอ้ยเหี้ยโคตรทุเรศเลยความดีคืออะไรอะ
ถ้าดีเลือดถ้าเรา
ก็บอกแล้วว่ามันยาก ในสุดพี่วีก็เริ่มเข้าใจว่าดาบสายฟ้าได้ออกทำ
เฮ้ยกูเอาจริงกูนึกว่ามันมีพลังโจมตีแล้วมีดูดเลือดประมาณ 5%
ไม่มีอะไรเลยที่ผมพูดเล่นบทไม่มีสักอัน
โอเมนล่าง
เฮ้ยโอเมนคนเดียวอ่ะ
โอเมนคนเดียวปิดได้นะต้อง
ฮึบ
ใจปะ
ปิดนะควรปิดนะ
สนใจปะ
ไปดิไปดิไปดิมันจะวางเลยเพชรมันจะวางแล้วเข้าไปเลยเพชรเข้าไปเลย
เข้าไปเลยต้องเข้าไปเลยไม่งั้นมันกลับ
มีตายเกิดไม่เป็นไรมาตามมานะคอส
ผลักออกได้ผลักได้สวย
ไม่
ไม่มันมานี่
โอม
โอเคถ้าซีฟอยู่ขวา
เฮ้ยแหลกไอ้เหี้ยเน็ตปิงเอาปิงเหี้ยตอนนี้ใช้โปรปะเนี่ยไอ้เหี้ยโปรลดเน็ตหรือเปล่า
ปิงเฮีย
ว่าไม่ใช่แล้วเนี่ย
เฮ้ยมึงเน็ตกูหายไปเลย
ว่าตุยแล้วเนี่ย
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอเมนยัง20 กว่าวิ
เฮ้ยโอ้ยเหี้ยไม่ ไอ้เหี้ยโดนแบทแมนไอ้เหี้ยสู้เขา แม่เลี้ยง
ผมสู้อยู่ครับ
มึงไปจบเลยแม่เลี้ยงสู้เขาเด้ ตื่นขึ้นมาอย่าตาย
ผมแทงป้อมอยู่ผมแทง
ตีเราเลย
โอนมาครับ
ขอบคุณสำหรับความยากลำบากของพี่วีในการเล่นดาบสายฟ้า 5 อันนะครับผมก็ขอให้ลูกคนนี้มีความสุขมากๆนะครับโอเคผมกดออก Discord แล้วครับ บิดหมดไม่สลดบิดอีก MVP ดูผม MVP เขาไม่สมควรได้อยู่แล้วครับใช่ปะอยากได้มาเอาที่บ้านอยากได้มาเอาที่บ้านบิดจนกว่า victory จะเกิดจริงๆลูกพี่วีเพิ่งเกิดวันนี้หรอกเกิดวันนี้สดๆร้อนๆ <laughs> อย่าทำแบบนี้เอามาประโยคแบบประโยคน่าสมเพชมากอย่าทำแบบนี้สภาพอย่าทำแบบนี้โคตรอุบาทอุบาทจัดหยอกเอามาหยอกครับหยอกหยอกครับหยอกหยอกครับหยอกไหนเลขบัญชีครับ
คุณต้องอย่างนี้ดิครับ
เฮ้ยให้ผมแบบให้มันเจอหรือเปล่าพี่ให้มันเจอเลยไงจะได้มีภาพด้วย
ให้มันเจอได้
ใช่ป่ะ
ได้
มันเจอเดี๋ยวก็เจอแล้วไม่กี่วันเอง
นี่มึงยื้อไว้เหรอ
ไม่ยื้อให้มันเจอไงทุกคนมันจะได้มีภาพแบบท้ายคลิปไงใช่ไหมถ้าไม่ทวงเรียกหยอกไหมครับ
ตอนนี้เราทองมาเซอร์ไพรส์พี่วีแล้วให้ลูกพี่วีครับเราจะเริ่มด้วยการร้อง Happy Birthday ให้พี่วีงงครับ
Happy birthday
To you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to
สุขสันต์วันเกิดลูกพี่วีเกิด
อ๋อ
เนี่ยให้
ไม่เอาไปให้ที่บ้านอ่ะ
มันไม่รู้จะเจอเมื่อไหร่แล้วผมกลัวแบบเดี๋ยวเอาไปติดลูกอะไรเงี้ยมันยังแบบไม่ 100% อะไรเงี้ยไม่แต่แรกกะแล้วว่าสัปดาห์นี้จะไปหา
อ่า ใช่
ให้ก่อนนะเดี๋ยวลืม เฮ้ยลูกของเรา ไม่นะ ไม่นะ
ให้ของมาขนาดนี้
ไม่นะ